สนามไม่ทำทุนก่อนสนามไม่ทำทุนก่อน
แดงต้องพลิกเลยครับมาจิกไอ้แดง คนเลยไอ้แดงจุ่ม ราคาเบอร์ดำเลยเบอร์ดำดำอยู่ฝั่งซ้ายแดงอยู่ฝั่งขวา มันย้อนแสงไอ้ดำพลิกไอ้แดงจุดเลยไอ้แดงพลิกไอ้ดำจุดเลย
เบอร์แดง
ราคา เฮ้ย มัวจัง
ดำเยอะ ไม่บิน
ดำใหญ่ดำใหญ่ดำใหญ่สมาชิกดำหัวบนดำหัวบน ไอ้ดำขึ้นมาไอ้แดงก็ขีบปุ๊บเลยไอ้แดงขีบแบบเป็นล็อกเลยโจ้นี่หัวจนแปะต่อแล้วแปะต่อ ไอ้แดงเชี่ย ไอ้แดงทุบไปบนไอ้ดำโจก ไอ้ดำโจก ไอ้แดงเชี่ย ทำเข้าทำตัวไอ้แดงนี่แหละไม่กลัวนะสมาชิกนะ ไอ้แดงเข็นไป ชื่อว่ากวางนะสมาชิกบอลนี่ชื่อว่ากวางนะสำหรับผมมองว่ากวางนะครับ ไอ้แดงเชี่ยไปไอ้แดงก็มันขู่เกินสมาชิกวันนี้ ไอ้ดำโก้มไอ้ดำโก้มไอ้ดำโก้มไอ้ดำโจกไอ้ดำโจกไอ้ดำโจก
โอ้โหนี่
ไอ้ดำโจกอร่อยสิอร่อยสิ ไอ้ดำโจก
เพียงเสียงมันนี่เลยบ้านนะ
ไอ้แดงก็มันขู่เกินจ่ายปลายก็ไม่ได้เลยหัวจนสมาชิก แต่ว่ามันขีบหน้าหัวติดอยู่แล้วไอ้แดงขีบหน้าหัวไอ้ดำติดอยู่แล้ว
ไอ้ดำตกใจได้นะดำตกใจได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊งลงไปดำเบอร์แดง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  เบอร์แดงเบอร์แดง
ใจได้
มันต้องพลิกสมาชิกผู้แดงมันต้องพลิก เบอร์แดงนะเบอร์แดง
เนี่ยพัดพลิกเลยพลิกเลย
รุดแล้ว รุดแล้วไอ้แดงไปล่างลาว ไอ้แดงโจกไอ้แดงโจก ไอ้แดงโจกไอ้แดงขึ้นมา ไอ้แดงกินคออีกตัวไอ้แดงรุดไปขึ้นไปเลยรุดไปเลยรุดไปเลย รุดไปเลยขึ้นไปเลยเอาขีบที่จุดเลยนะไหม ไอ้ดำเลี้ยวกันอยู่เลี้ยวกันอยู่ ไอ้ดำนี่แหละไม่กลัวกันแล้วนะมาจิกกุมเลยตัวดำนี่แหละไม่กลัวกันนะแต่ไอ้แดงได้ใจเลย ไอ้ดำโจกไอ้ดำมีบล็อกไอ้ดำมีบล็อกไอ้ดำมีกลางกลางเอ้ยวัวเรือวัวเรือวัวเรือ วัวเรือวัวเรือ ไอ้ดำเล่นไอ้แดงไก่เดียวอย่างเดียวไอ้แดงโก้ก้าวไปจมไปเชียร์ไปให้กำลังใจกันได้นะครับนะเฮ้ยอย่าวิ่งเลยจะไป นอนเลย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  อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไล่กันเข้ากันสมาชิก น่าจะแบตเซ็ตเด็ดขาดเลยเลยสมาชิกจมแล้วนะจมแล้ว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  ดุกดัง กองฟ้าดาราชัยนะครับไอ้เบอร์ดี้นะกองสนามกีฬาจนโกบานพระแสงเป็นภาชนะนะครับใช้เวลา12 นาทีนะ12 นาทีนะ
ไม่ได้ที่ได้กับผู้ปกครองอย่างไรนะ